สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี กลับมาพบกับคุณครูน้อยกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเราเจอกันเราต้องทำยังไงคะเด็กๆ สวัสดีใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆพนมมือขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะนับหนึ่งถึงสามแล้วเด็กๆสวัสดีคุณครูพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้คณิตคิดสนุกจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะ เด็กๆอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอของครูจนจบด้วยนะคะ แล้วเด็กๆจะได้รู้ค่ะว่าหน่วยคณิตคิดสนุกสนุกแค่ไหน ค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เรามาร้องเพลงเกี่ยวกับคณิตศาสตร์กันก่อนเลยนะคะ เด็กๆคนไหนร้องได้ร้องตามคุณครูไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดี จำให้ดี ว้าว ใครร้องตามคุณครูน้อยกันบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของตัวเลข การนับจำนวน รูปร่างนะคะ อ่า เด็กๆดูเลยค่ะ ตัวเลขหนึ่งนะคะ ภาษาไทยพูดว่า หนึ่ง หนึ่ง ภาษาอังกฤษพูดว่า one one เด็กๆเห็นยีราฟคุณครูไหมคะ ยีราฟของคุณครูมีหนึ่งตัว ต่อไปค่ะ ช้าง ช้างของคุณครูมีกี่ตัวคะ สองตัว ภาษาไทยพูดว่า สอง สอง ภาษาอังกฤษพูดว่า two two ต่อไปหมายเลขต่อไปกันเลยค่ะ หมายเลข สาม สาม ภาษาไทยพูดว่า สาม สาม ภาษาอังกฤษพูดว่า three three อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ เพนด้าของครูมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่าต่อไปเราไปดูหมายเลขต่อไปกันเลยค่ะ หมายเลขสี่ ภาษาไทยพูดว่า สี่ สี่ ภาษาอังกฤษพูดว่า four four อ่าดูสิคะ ม้าน้ำของคุณครูมีทั้งหมดกี่ตัว ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขต่อไปกันเลยค่ะ ว้าว ตัวเลขต่อไปคือ หมายเลขห้านั่นเองค่ะ หมายเลขห้า ภาษาไทยพูดว่า ห้า ห้า ภาษาอังกฤษพูดว่า five five อ่าเด็กๆช่วยนับหน่อยสิคะว่าคุณครูมีโลมาทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ตัวเลขต่อไปคือ หก นั่นเองค่ะเด็กๆ ภาษาไทยพูดว่า หก หก ภาษาอังกฤษพูดว่า six six อ่าเด็กๆดูสิคะ หมึกของคุณครูมีทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตัวเลขต่อไปนะคะ ตัวเลข เจ็ด เจ็ด ภาษาไทยพูดว่า เจ็ด เจ็ด ภาษาอังกฤษพูดว่า seven seven อ่าเด็กๆช่วยกันนับนะคะว่าครูมีแกะทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าคุณครูมีแกะทั้งหมดเจ็ดตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวเลขต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวเลขแปดค่ะ แปดภาษาไทยพูดว่า แปด แปด ภาษาอังกฤษพูดว่า eight eight ค่ะ เด็กๆดูสิคะ ปลาของคุณครูมีทั้งหมดกี่ตัว อย่าลืมช่วยคุณครูนับปลาด้วยนะคะ อย่าให้ขาดให้เกินนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ต่อไปนะคะ หมายเลขต่อไปจะเป็นอะไรนะ หมายเลขเก้านั่นเองค่ะ เก้าภาษาไทยพูดว่า เก้า เก้า ภาษาอังกฤษพูดว่า nine nine อ่าเด็กๆดูสิคะว่ากระต่ายของคุณครูมีทั้งหมดกี่ตัว ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ อย่าให้ขาดให้เกินนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปตัวเลขสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เอ๊ะ ตัวเลขสุดท้ายดูสิคะเป็นตัวเลขอะไร สิบนั่นเองค่ะ สิบ โอ้ ตัวเลขสุดท้ายเป็นตัวเลขพิเศษหรืออะไรคะ มีสองตัว มีหนึ่งกับศูนย์ ภาษาไทยเรียกว่า สิบ นั่นเองค่ะ สิบ สิบ ภาษาอังกฤษพูดว่า ten ten อ่ะเด็กๆดูสิคะว่ากุ้งของคุณครูมีทั้งหมดกี่ตัว เรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มจำนวนและการลดจำนวนนะคะ การเพิ่มจำนวนนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ในการเพิ่มจำนวนคือสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือบวกนั่นเอง เป็นการเพิ่มจำนวนนะคะ เด็กๆดูสิคะว่ากุ้งของคุณครูตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง รวมกับกุ้งอีกหนึ่งตัว ก็เป็นกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง กุ้งของครูมีทั้งหมดสองตัวนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปการลดจำนวน การลดจำนวนของครูใช้สัญลักษณ์คือลบนะคะ การลดจำนวนของครูเด็กๆดูสิคะว่าคุณครูมีกระต่ายสองตัว หนึ่ง สอง แล้วคุณครูลดจำนวนของกระต่ายลงหนึ่งตัว คุณครูจะเหลือกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ ติ๊กตัก ติ๊กตัก คุณครูจะเหลือกระต่ายทั้งหมดหนึ่งตัวนั่นเองค่ะเด็ก เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตัวเลขและการนับจำนวนนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของรูปร่างสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ รูปร่างที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ค่ะ รูปร่างเป็นรูปวงกลม วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอ มาชนกัน วงกลมจะไม่มีเหลี่ยมเลยเห็นไหมคะเด็กๆ เปรียบเสมือนรูปลูกส้ม แล้วก็ลูกฟุตบอลนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูรูปทรงที่สองกันเลย รูปร่างที่สองนะคะ รูปร่างที่สองคือ รูปร่างสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู อ่า เด็กๆดูสิคะ รูปร่างสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดสี่มุม เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะว่ามีสี่มุมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่มุมแล้วก็สี่ด้าน เรียกว่าลูกสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่า สามเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่มุมคะ เดี๋ยวเราไปนับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า สามเหลี่ยมมีทั้งหมดสามมุมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูรูปเปรียบเสมือนรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ก็จะมี อะไรคะเด็กๆ ขนมเค้ก แล้วก็หลังคาบ้านนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคณิตคิดสนุกที่คุณครูนำมาฝากให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนับหนึ่งถึงสิบไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เรานับเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองนับเป็นภาษาอังกฤษอีกสักหนึ่งครั้งพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย one two three four five six seven eight nine ten อ่าเด็กๆนับกันได้ทุกคนเลยเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆอ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีในเรื่องในหน่วยคณิตคิดสนุกให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูมีเรื่องให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมทำใบงานและการบ้านที่คุณครูฝากไปให้ด้วยนะคะ